สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็ขึ้นสู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขึ้นสู่เป็นที่เรียบร้อย สำหรับซีซั่นนี้นะครับสำหรับซีซั่นนี้ ผมก็ กดไป 106 เกมนะครับ MVP ไป 58 เกม win rate อยู่ที่ 81 นะครับ ขึ้นสู่นะครับฮีโร่หลักๆของผมก็ มีตัวเดียวครับ Elsu นะครับ Elsu 86 เกมนะครับ ชนะไป 80%ต่อด้วยยอน 6 เกม ตั้งแต่ขึ้นสู่มาผมก็ ใน patch นี้นะครับ ใน patch นี้ผมว่าฮีโร่ที่เก่งนะครับ เก่งที่สุดของ carry ผมยังตอบได้ว่า Erin นะครับ Erin ที่หนึ่งเลยเลื่อมๆ Elsu นิดนึงนะครับ ที่สองก็ Elsu ละกันนะครับวิแต้ม Elsu ผมเดี๋ยวผมลืมดู ตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ 19 ของ ภาคกลางนะครับ แต่ว่าเกมนี้เดี๋ยวผมจะเล่น supreme ให้ดูนะครับ supreme นะครับ เฮ้ย แวน Erin ปะวะเกมนี้ Erin น่าจะชน Erin นะครับ Erin ผมว่าละ carry ที่โหดที่สุด Erin เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการชนเลนกับ Erin นะครับ โอเค โอ้โห เอาตัวแก้มาเลยนะครับ โอ้โห เทนวะ กูควรหยิบ Elsu เปล่าวะ
วันนี้มีเพจเติมเกมมาฝากด้วยนะคะ Majestic Shop รับเติมเกมมือถือราคาถูก เติมไว ปลอดภัย ไม่มี refund ใครสนใจสแกน QR Code ได้เลยนะ
โอเคสำหรับถ้าเราเจอ Erin นะครับ ตามสไตล์ Elsu เราเลย เดิมๆ ขายรองเท้าไป แล้วก็ออก เขาเหมือนเขารู้นะครับ เราก็จะยืนแอคแล้วก็ซูมไปข้างหน้า แล้วกูก็เจ็บไปประมาณ 40 เปอร์นะครับ ตอนนี้ แล้วเราต้องสังเกตดูนะครับ ว่าเทรนมันจะมาไหม เราก็ยิงขู่ไปเม็ดหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ยิงขู่นะครับ ยิงไม่โดน มือลั่น เราต้องดูสังเกตเทรนนะ ฮีโร่มันอยู่ใกล้ๆ tier เดียวกันนะครับ ผมก็จะซูมแบบ โอ้ แม่งมั่ว เทนแม่งมาเอ้ยจบบนใช่โอเค ผมก็จะดึงจังหวะมานิดนึงนะครับมันเทรดยากนะครับยิง Erin เพราะว่ามันมีทั้ง passive ที่มันหลบได้ หรือว่าผมโง่กว่าเดิมก็มันยังไม่รู้นะ แต่ว่าป่ามันจบบนผมก็น่ากลัวอยู่นะแต่ว่าผมจะสะบัดไปแล้วกัน ผมรัดนกเขาน่าจะเจ็บหัวใจนะครับป่าเขาจบบนผมก็จะอยู่เฉยๆ เฮ้ยอย่าเดินมาอย่าเดินมาอย่าเดินมาชิว่าว่าอย่า น่ากลัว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 นะ น่ากลัวนะกูบอกแล้วอุ้ย ชิว่ามา ผมบอกแล้วอย่าเดินมา ยิงไปก็ไม่ตายวะ กูท้อว่ะกับชีวิตปุ้ยเราวม รวมฟิกเกอร์โยก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วอาจจะยังไม่ชินเท่าไหร่เลย แต่ว่าเอนโซรวยนะครับเกมนี้ไม่ต้องสืบนะครับ เกมนี้ไม่ต้องสืบนะครับ เชี่ย ว่าคนเราจะฟาร์มต่อปะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอนโซมีของปะวะ ผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยนะครับเพราะว่าตัวผมมันเรียน พยายามล้านแบบว่าล้านชิปให้ได้บ่อยๆนะ พยายามเราแบบล้านชิปไปเรื่อยๆ แล้วก็เราจะรี รอเราแค่แคปเว็บตบคลิปออกแล้วก็เคลียร์แค่นั้นโอเค เคลียร์คลิปไปพอนะครับให้เพื่อนเราเล่นโอเคเพื่อนเราน่าจะได้ล่างโอเคผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะเล่น carry คือต้องฟาร์มนะครับ เอาลัมเบอร์ไปไหนอ่ะ ไปไหนน้อง เก็บ2ตัวแล้วนะเว้ย เฮ้ย อู้ไม่ตายโอ้โหเกมนี้3-2ทำไมวะ ทำไมผมรู้สึกว่ามันแปลกๆยังไงไม่รู้วะ สำหรับผมนะเกมนี้ทำไมรู้สึกว่าแปลกๆวะ แต่ว่าเกมเล่นได้ตัวหนึ่ง มันเติมบนผมจะออก โอ้โห คอมโบเนี่ยกูแทบไม่ได้ขยับ ตอนนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้ละ นอกจากฟาร์มตอนนี้เอนโซตั้งห่างไป 2,000
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฟาร์มยาวเลยเกมเนี้ย เกมตามสกอร์17-5 โอเค แม่ง ซูมก็แม่งอย่างมัว
ยังไม่พร้อม
ผมไม่กูไม่ไปไม่ได้แบบนี้มันมีลมอยู่ฝั่งเนี้ย นอกจากจะทำเลน กูว่าแล้วไงโป๊กสอง ไม่มีสิทธิ์มีแต่แค่สิทธิ์ยิง ทำบนไปเว้ยได้ฟาร์มอีกเว็บนึงเอนโซตัวแบกเลยฝั่งโน้นน่ะ กูได้แค่สูบ ไม่ได้วะเดี๋ยวให้มีฟาร์มไปเลย ช่วยเพื่อนทันปะวะ มีมันใจเย็นมีใจเย็นมี มันฟิกไปแล้วอ่ะ สวย ไม่โดนเลยกู เอา มันมีล้างปะเรามีล้างปะมันน่าจะฟิกใส่นะไฟนี้มันจะฟิกใส่ มันนั่นจะฟีกไข่โอเค ว่ามันฟีกไข่ชัวร์เลย ฮะ มันซูมรอดกูซูมรอดกลาง เออ ดีเว้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันหมดแล้วแหละ Elsu สำหรับกู มันหมดแล้วเพื่อน มันหมดทุกอย่างจริงๆแล้ว เห็น กูขอหน่อยไว้กลาง มึงว่าไงกับมันกลางอะ ให้กูได้ฟาร์มอยู่นิดนึง สู้ๆเพื่อน เจ็บหนึ่ง เว้ยทำไมมันอยู่ฝั่งนนวะ
skill item พร้อมแล้ว
โอเค ถือว่าเราได้กดกลางผมก็ต้องอยู่กลางนะครับเพื่อที่จะแบบ ส่งเลนอื่นแล้วก็ให้ป่าเราฟาร์มโอเค โอเคครึ่งหลอด เยอะเจ็บมาก กูยิงไปหาพ่อกูไงวะกลาง ตอนนี้ดูสกอร์นะครับสกอร์9-20ส่วนผมตายไปแล้ว3ตัว ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาได้หรือเปล่านะไปตัด wave เลยมี wave กลางอีก wave นึง เดี๋ยวพี่จะเล่นพากันเล่น กลางมันขึ้นไม่ได้อยู่ละดูจากเชิงละ ผมได้แค่ตอนนะตอนนี้ตังค์ผม 7,000 นะครับ เมตรเจ็บ เฮ้ยร้านไม่ทัน ตัวมึงผิวจังไวชิบหาย มึงเล่น Elsu กันก่อนดิ มึงผิวจังเว้ยมึงตัวอะไรเนี่ยเว้ยชิบหายไปกลางหน่อยเว้ย กูเคลียร์ป้อมกลางอยู่ อย่าไปนะเว้ย กูไม่รู้แหละเกมนี้กูเล่นง่อยเว้ย ทางใครทางมันนะเพื่อน เห็น เออลำ ผมจะออกธนูยิงไกลมายิง Erin นะครับมัน skill มันไกลกว่าผม จากใจกอเก่าใส่มึงจับตาดูไว้ อันนี้ขู่ มึงดูเม็ดนี้ ใส่ ใครคือ Elsu อันดับหนึ่งมึงตอบกู วุกโดนเม็ดเดียวไอ้ชิบหาย มันกลับมาแล้วเว้ย
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เรือก๊อตเกิดนะเรือก๊อตเกิดเราเล่นแบบ play safe safe ก่อนไปนี้ก๊อตเกิดเราถอยมาลงมาก๊อตได้ เฮ้ย ว่าถ้าเทนจะเล่นแบบนี้ ตาย ตาย ไปเลยใช่ใจ มึงผิวจังเว้ยแม่ง Erin แบนนะครับเก็บหน้าบีแบนนะครับแบน ตบ ไม่ทันคุณหรอก จุก เสียก๊อตวะเพื่อน เสียก่อนปะ ไม่น่าเสีย ลองดูเผื่อไม่เสีย เฮ้ยมันเหลือครึ่งหลอดวะ เฮ้ยมันเหลือครึ่งหลอดเองหมี หายหนึ่ง หมี ไวไม่เสียก่อนไม่เสียก่อนไม่เสียก่อนลิเลียไปอยู่ลิเลียไปอยู่ลิเลียไปอยู่ โอเค ไม่เสียก่อนก็น่าจะพอละพี่ใหม่จุกออกมาฝั่งขวายังมีซิลอยู่มีซิลอยู่สตันไปหนึ่งช็อตซิลยังสดอยู่สดหรือเปล่าสดหรือเปล่าใช่ปลาหรือเปล่าฟิกไปช็อตนี้ไม่ถึงอีกโอ้ดึงมาโน่นว่ายังไงครับเอนโซยัง ซิลหมด ulti แล้วนะครับยังสดกับเขาอยู่ โอเคตายหรือเปล่าโอเคตาย เอาซิวออกดิเพื่อน ตัว damage หลักกู แม่งไม่มีสิทธิ์ฆ่ามันหรอกบอสฆ่าไม่ตาย ต้องทำเลนมีเกิดมาทำเลนบนนะมีถ้าเกิดมามึงไปทำเลนบนนะพี่นะ ทำเลนบนไป บอสถ่ายออกได้ป่ะบอสพอบอส รอเฉยทำเลนบนไปโยกสปิดให้เพื่อนเราทำเลนบนไป โยกไป เดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้ใจร่ม เฮ้ย วัดตีกูเฮ้ยใจเย็นนะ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 มีใจเย็นนะมีใจเย็นนะ เฮ้ยควรเอ้ยโป๊กสองดูเพื่อนหน่อยพี่ใหม่โป๊กสอง ไอ้บอสพี่ใหม่โป๊กสอง กลัวจังวะ ก็กลัว เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่เดี๋ยวขอจะได้ก็เกิดแล้วครับ ป้อมเราเวฟดีขนาดนั้นเล่นได้ปะ เฮ้ยเล่นดีเอ็นโซอะ โอเค มันมีเคียว
Enemy has been defeated.
ระวังมันเซอร์ไพรส์
Ally has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy.
มันจะจบเกมนี้มันจะจบอีกทีตอนไหนวะเพื่อน กูขอร้องเถอะ แม่งจบยากจริงครับทุกคนผมน่าจะได้ออกแบบ ธนูยิงไกลแล้วนะ ธนูยิงไกลได้ก่อน34 วิหยานรูปหน้านะ มีสวยมีทำเว็บสวยครับ ถ้าเมดเจ็บมานะค่อยเล่น ตัน โอเคกูโง่ นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวหลุดมีตัวหลุด มีตัดเว็บบนไปเลย
Enemy ultimate.
Nope. เฮ้ยไปก่อนดิไอหมีทำไว้หมดแล้ว มันจะเป็นแบบ ไอหมีเปล่าวะ มันจะเป็นแบบไอหมีเปล่าวะฝั่งนั้นอะ ร้านให้ดีนะบอส ไอ้สัส โอ้ โหแม่งคดีพีค โอ้ my god คดีพีค เรียบร้อยกูเริ่มตั้งต้นใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้เกมนี้มันทำกูหนักจังเว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปนอกไปนอก ไม่ท้องไม่ท้อง เฮ้ยแม่ง มันมีเขียว ไปเกิด
You have defeated an enemy.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
ป้อมในของเราถูกโจม
เออปล่อยสองทางไปก่อนกันแหละสองทางเข้ากัน
Your tower has been destroyed.
โอเคปีใหม่สวยละเอาสามทาง
ฝ่ายเราแตก
เอาฝั่งมันหลุด
Destroyed.
แม่งเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต่อหน้ากูเยอะจังวะ
Defeated an enemy.
สามทางแต่ว่าฝั่งมันหลุด
ใจตัวเอง
แล้วกูก็โดนดัก สรุปว่าเกมนี้กูจะแพ้หรอ แม่งเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกู เกมรีวิวกูเนี่ย ลัมเบอร์ไปลัมเบอร์ไป แทงพุ่มนิดนึงแทงพุ่มนิดนึง ลัมเบอร์แทงพุ่มหน่อยครับแทงพุ่มหน่อยแทงพุ่มก้อนหน่อยลัมเบอร์แทงพุ่มก้อนหน่อยเดี๋ยวกูแทงเถอะลัมเบอร์มันเปิดก้อนแล้วถ้ามันได้ก้อนมันเราแพ้นะก้อนเนี่ย แม่งเอ้ยร้อยวันพันเหตุการณ์ชีวิตกู ลิเลียอุตส่าห์ได้ดาก ชีพก็ตีบ้านกู แม่งเกม <laughs> คือแบบไม่ใช่อะไรหรอก กูได้ก๊อตมารอบนี้มึงก็ไม่ให้แบบ ให้กูได้เล่นหน่อยเว้ย ลิเลียก็ได้ก๊อตมาเมื่อกี้ ได้ก๊อตมาได้เดฟบ้านนะ เมื่อกี้เขาตัดสินใจกันแบบตัดสินใจกันดีมากอ่ะ อุ้ยไฟก็ดูดกูตายตายสักกูแม่งสวย ว่าร้อนว่ะ เกมรีวิว Erin กูเนี่ยคือแบบ แม่งมีตาแตกว่ะให้มันจบไปด้วยดีซะ ให้มันจบไปด้วยดีเถอะ ชิบหาย